ครับสวัสดีครับทุกคนครับ ก็ วันนี้จะมาทำ ไอ้ ฟีโรโมนครับ เพื่อจะ เอาไป ฉีดครับล่อ ผึ้ง ก็ขั้นตอนแรกก็จะเอา ไอ้ รังแก่ๆหน่อยครับเพราะว่าไอ้รังแก่ๆก็จะ มี กลิ่น จะดีจะฉุนหน่อยครับ พอมาทำเป็นฟีโรโมนมันก็จะ ได้กลิ่นที่ ค่อนข้างแรงครับ ก็ ขั้นตอนก็ทำเหมือนการต้มครับ การต้มเหมือนกับที่เรา ทำไข่ ก็ กระบวนการก็จะเหมือนกับการทำไข่ครับในตอนแรกครับ ซึ่ง หลังจากได้ ในส่วนที่เป็นไข่เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ครับ เราก็จะเอาน้ำพร้อมกับกาก ไปทำ หมักทำฟีโรโมนต่อไปครับ ก็ถ้าเป็น รังแก่ๆแบบนี้ครับไข่ก็จะ มี ไม่มากครับ ไม่เหมือนกับ ไอตัวที่เป็น รังน้ำหวานครับถ้าเป็นรังน้ำหวานจะมีไข่ผึ้งค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเป็นรังตัวอ่อน หรือรังตัวแก่แบบนี้ครับ จะไม่ค่อยมีไข่นี่ครับนิดเดียวครับนี่ครับ
อะไรมันโสดอันนี้ไป
เนี่ยมีประมาณนี้ครับ
เขาเสียเอฟเสียผัว
ซึ่ง ไอ้ ผึ้งโพรงครับ ไข่ จะมีไม่มากครับ แต่ละรังก็ได้ไม่มากครับ ยิ่งเป็น รังของตัวอ่อนตัวแก่แบบนี้ครับก็จะได้ไข่ นิดเดียวครับ แต่ถ้าเป็น ไอ้รังน้ำหวานครับก็จะมีไข่เยอะหน่อยครับ เนี่ยครับเราก็เอาน้ำจาก ที่ ต้มทำไข่ผึ้งครับ มาหมัก ทำฟีโรโมนต่อไปครับ ก็วันนี้ผมจะทำเอาน้ำหมักตัวนี้ครับประมาณ2 ลิตรครับ เนี่ยครับก็เอาน้ำหมัก ประมาณ2 ลิตรครับไป เคี่ยว กับน้ำตาลครับ ก็ใช้น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลครับที่ผมเคี่ยวเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทำเย็นแล้วตอนนี้ครับ ส่วนกากก็จะ มีการผสมกับไอ้กล้วยน้ำว้าครับ ที่ผมทำนี้น่าจะประมาณ 7-8 ลูกครับ ไอ้ตัวกากตัวนี้ก็จะอยู่ที่น่าจะอยู่ประมาณลิตร2 ลิตรเหมือนกันนะครับ ก็พอๆกับน้ำครับ นี่ครับก็ขยำให้เข้ากันครับเพราะว่าถ้าขยำเข้ากันยิ่งดีก็เราจะใช้เวลาในการหมักน้อยลงครับ คือการหมักตัวนี้เราจะใช้เป็นยีสต์ น้ำ2 ลิตรครับกาก2 ลิตรผมจะใช้ ยีสต์แบบซองครับ11 กรัมครับ2 ซองครับ เนี่ยครับเป็นน้ำ2 ลิตรครับแล้วก็ผม เอาไปตั้งอุ่น ตั้งไฟครับเคี่ยวกับน้ำตาลครับ ผมใช้น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลครับ ก็เคี่ยวจนน้ำตาลละลายจนหมดครับแล้วก็ยกลงมาตั้งทิ้งไว้ครับ ก็ รอให้เย็นนะครับ นี่ก็เป็นยีสต์ ผงยีสต์ ก็ เป็น แบบซองครับ ขนาด11 กรัมครับ การหมักครั้งนี้ผมจะใช้อยู่2 ซองครับ ตอนแรกคิดว่าจะใช้ซองเดียวครับแต่ว่าดู มันอาจจะน้อยไปหน่อยครับ ก็เลย ใช้เป็น2 ซองครับ ก็ตักออกมาผสมกันข้างนอกนะครับ คือยีสต์ อยู่ในซองครับยีสต์เป็นสิ่งมีชีวิตครับแต่ว่า กระบวนการผลิตครับให้มาอยู่ในซองก็เหมือนกับ ทำให้มันหลับอยู่ครับ เราก็ต้องทำให้มัน ตื่นก่อนครับ ก็ยีสต์ก็เป็นจุลินทรีย์ครับแล้วก็มีชีวิตครับ คือกระบวนการหมัก ยีสต์ เมื่ออาศัยอยู่ในที่ที่ไม่มีอากาศครับไม่มีออกซิเจนนะครับ กระบวนการหายใจหรือกระบวนการดำรงชีวิตของยีสต์ก็จะ สร้างเป็นแอลกอฮอล์ขึ้นมาครับ นะครับผม ใส่ไปอีกซองนะครับ ก็เพิ่งจะทำเป็นครั้งแรกครับ นะครับก็ เราแยก เอามาใส่ในถ้วยเล็กๆแบบนี้ครับเหมือนกับเรา มาปลุกมันให้ตื่นก่อนครับ ก็อาหารของยีสต์ก็คือพวกน้ำตาลนะครับ ก็ย้ำอีกทีครับผมใช้น้ำ ที่เหลือจากการต้มเอาไขผึ้งครับ2 ลิตร แล้วก็ไปตั้งไฟครับเคี่ยวกับน้ำตาลครับน้ำตาลครึ่งกิโลครับ แล้วหลังจากที่น้ำตาลละลายหมดครับก็ยกลงมาทิ้งไว้ครับ ให้เย็นครับแล้วก็ผสมยีสต์ เนี่ยครับเริ่มตื่นนะครับตอนนี้ครับ ก็ กระบวนการครับของ จุลินทรีย์ครับของยีสต์ครับ ในการดำเนินชีวิตหรือการกินอาหารครับ ในที่ไม่มีออกซิเจนครับ ก็จะเกิด แอลกอฮอล์ขึ้นมาครับ นี่ครับ เริ่มตื่นครับก็หลังจากนั้นเราก็ ผสมเข้าไปในหม้อ แบบนี้ครับ แต่ความจริงเราผสมลงไปในหม้อเลยก็ได้ครับแต่ว่า เราเอามาทำข้างนอกก่อน แล้วก็ผสมเข้าไปครับ นะครับก็กากก็ประมาณ2 ลิตรเหมือนกันครับ ก็ ปิดฝาครับแล้วก็ผมจะใช้เป็นถุง หิ้วพลาสติกครับ หุ้มอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งเดือนนะครับ ประมาณเกิน15 วันขึ้นไปครับ แล้วก็ต้อง มันมาเขย่าครับก็วัน2 วันก็เขย่าครั้งหนึ่งครับ นี่ครับก็ใช้ ถุงพลาสติกหุ้มอีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มี อากาศเข้าไปข้างในครับ ก็ยีสต์ก็จะอาศัยอยู่ได้ทั้งที่ มีออกซิเจนแล้วก็ไม่มีออกซิเจนครับ เนี่ยครับก็ครบ15 วันนะครับตอนนี้ครับ ก็จะนำมา กรองครับ เพื่อเอากากออกครับ เนี่ยครับก็กระบวนการต่างๆกระบวนการก็จะได้ทั้งไขแล้วก็ น้ำ ฟีโรโมนครับ ก็ถ้าใช้ควบคู่กันก็จะดีครับ นี่ครับก็หลังจากหมักไปประมาณ15 วันครับ ก็วันนี้ก็จะเอามาให้ดูกันแบบละเอียดนะครับทุกขั้นตอนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า วันนี้ผมจะใส่ ขวดสเปรย์ครับ ขนาด100 มิลลิลิตรครับ ดูกันครับว่า น้ำที่เอามาหมักประมาณ2 ลิตรครับ ว่าจะได้กี่ขวด นะครับหลังจากนั้นหลังจากกรองเสร็จครับเราก็เอาไป ตั้งไฟครับ ก็เหมือนกับไป ฆ่าพวกยีสต์พวกไอ จุลินทรีย์หรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ เพื่อ มันจะได้เก็บไว้ได้นานๆครับ แต่ความจริงน่าจะเก็บไว้ในตู้เย็นน่าจะดีกว่าครับ ก็ไม่ต้องถึง ขั้นเดือดนะครับแต่ว่า ก็เอาพอ มี ไอความร้อนขึ้นครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอามากรองอีกทีหนึ่ง ก็เหมือนกับการฆ่าเชื้อครับ เพื่อว่าจะได้เก็บไว้ใช้ได้นานๆครับ สำหรับการต้ม ในขั้นตอนนี้ครับ นะครับก็หลังจากกรองเสร็จก็ใส่ ก็ในขั้นตอนตรงนี้ครับก็จะทิ้ง ให้มันตกตะกอนอีกประมาณ1 คืนครับ นะครับก็ทิ้งไว้อีกประมาณ1 คืนครับ เพื่อให้มันตกตะกอนครับแล้วเราก็จะเอา เฉพาะไอตัวใสๆด้านบนนะครับ นะครับหลังจากทิ้งไว้1 คืนครับ ก็จะออกมาในรูปตรงนี้ครับ นะครับเป็นขวดสเปรย์ขนาด100 มิลลิลิตรครับที่ผมเตรียมไว้ครับ ดูกันครับว่า น้ำหมักประมาณ2 ลิตรครับ จะได้กี่ขวด ก็ผมเพิ่งทดลองทำเป็นครั้งแรกครับก็เลยทำไม่เยอะครับก็ลองดูก่อนครับว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงครับ ก็ใครสนใจที่จะเอาไป ลองใช้งานดูก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ตอนนี้ก็มีทั้ง ฟีโรโมนครับแล้วก็ ไขผึ้งครับ นะครับก็เอาเฉพาะไอตัวที่ใสๆด้านบนครับ ดูกันครับว่าจะได้กี่ขวด ก็ตอนต้มก็ กลิ่นค่อนข้างหอมครับก็น่าจะใช้งานได้ครับ ก็สรุปครับได้ไม่ถึง10ขวดครับ ซึ่ง ประมาณขวดที่8ที่9ครับก็จะมี จะขุ่นๆหน่อยครับนี่ครับ2ขวดตรงนี้ครับ นอกนั้นก็จะใส เนี่ยครับจะขุ่นๆหน่อยเพราะเราทิ้งไปนานๆก็จะมีตะกอนตกอยู่ก้นขวดของขวดสเปรย์ครับ ก็น่าจะใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ9ขวดครับ สำหรับการหมักน้ำ1ลิตร